ส่วน ในเรื่องของราคาก็คือถ้าจะบอกว่าแพงหรือถูกอาจจะพูดไม่ได้เพราะว่า มันนี่คุณภาพของชุดจริงๆคือจะบอกว่าชุดที่นี่คือสวยมากๆจริงๆค่ะ สำหรับอูก็คือคุ้มค่ากับราคาที่ได้ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออูนะคะ เป็นพนักงานธนาคาร แล้วก็เลือกชุดที่ฟินาเล่เป็นชุดไทยนะคะ เพิ่งแต่งงานไปเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกาที่ผ่านมาที่ไต้หวันค่ะ สามีเป็นชาวไต้หวัน อันดับแรกที่เลือกที่นี่เพราะว่าสามีชอบชุดไทยมากๆ แล้วก็ตอนที่หาข้อมูลคือสะดุดตากับไทยของที่ฟินาเล่มากๆ ก็เลยเข้ามาดู วันที่ดูก็ตัดสินใจคือไม่ได้ไปดูที่อื่นอีกเลยอะค่ะ ก็คือเลือกที่นี่เป็นที่เดียวแล้วก็ที่แรก สำหรับชุดไทยที่ไปโชว์ในวันงานจะบอกว่า คุณพ่อสามี happy มาก ซึ่งเพื่อนคุณพ่อบอกว่าเหมือนเขาได้มาเที่ยวเมืองไทยเลย คือแต่ละคนเห็นชุดไทยนี่คือแบบว้าวที่สุด คือแต่ละคนตื่นตาตื่นใจกับชุดไทยพี่ปลามากๆค่ะ ก็คือไม่ผิดหวังเลยที่มาเลือกชุดไทยที่นี่ค่ะ ฟินาเล่คือตามชื่อเลยค่ะ คือความอลังการ ความที่สุด คือวันนั้นอย่างที่บอกบนเวทีคือ ทุกคนตื่นตาอลังการกับชุดมากๆ เพราะฉะนั้นฟินาเล่คือที่สุดของที่สุดของความสวยบนเวทีนั้นเลยค่ะ คุณภาพสินค้ากับราคาก็คือสมน้ำสมเนื้อแล้วกัน ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับคุณภาพของสินค้าที่ได้รับค่ะ การบริการของทีมงานคือต้องบอกว่า the best คือพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกท่านน่ารักมากๆ รวมถึงพี่ปาแล้วก็อ๋อหนูจะบอกว่าถ่ายพรีเวดดิ้งที่นี่ด้วยนะคะ คือภาพพรีเวดดิ้งตอนแรกที่คุยกันตั้งแต่ที่แรกคือเอ้ยไปเมืองนอกภาพที่ได้อาจจะแบบขนไปลำบาก ปรากฏว่าลองเช็คกับสายการบินเขาบอกว่า เอาไปได้เป็นเหมือนประหนึ่งเราเป็นกระเป๋าเดินทางชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองเอาไปดูปรากฏว่ารูปทุกรูปที่ได้จากที่นี่ คือทุกคนชมหมดเลยค่ะว่าภาพสวยมากก็คือพี่ตากล้องพี่ช่างแต่งหน้า คือแต่งมาแบบสวยสวยมากๆจริงจะบอกว่าที่นู่นอาจจะแบบไม่ได้อินกับการแต่งหน้าทำผมสำหรับคนไทยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าถามก็คือฝีมือคนไทยแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าที่นู่นเขาก็แต่งสวยนะคะ อาจจะแบบสไตล์คนจีน ครั้งแรกที่เข้ามาฟินาเล่ก็คือตอนที่ plan กันว่าจะแต่งงานปุ๊บก็อย่างที่บอกคือเหมือนเราไปหาข้อมูลจากเว็บไซต์อะค่ะ แล้วเราตัด choice ไปเลยคือ choice ของเราคืออันดับแรกคือชุดไทย เราก็เลย หาชุดไทยเป็นหลัก ซึ่งตอนที่ search ข้อมูลในเว็บไซต์ ชุดไทยที่ฟินาเล่มันเตะเหมือนเตะตาหนูเลย คือพอเห็นปุ๊บเอ้ยต้องมาดู ก็เลยคุยกับคุณป้าว่าเนี่ยเรามาดูร้านนี้กันก่อนไหม เข้ามาฟินาเล่ปุ๊บ คือไม่ต้องออกไปแล้วค่ะ ตัดสินใจเซ็นสัญญากันวันนั้นเลยค่ะ ภาพพรีเวดดิ้งก็สวยมาก ตอนแรกหนูยังคิดว่า เอ๊ะภาพที่ได้หมายถึงภาพพรีเวดดิ้งที่ได้อาจจะแบบ ตอนเอาไปโชว์หมายถึงภาพหน้างานด้วยนะคะ เอ๊ะเราจะแบบ เหมือนทั่วไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าไม่ใช่เลยคือหนู ได้มาจาก ที่อื่น แล้วก็ได้มาจากของที่ฟินาเล่คือ แตกต่างกันมาก ทั้งๆที่จริงๆเป็นภาพเดียวกันนะคะ แต่ว่าคุณภาพทั้งรูปภาพทั้ง ทุกอย่างเหมือนอัลบั้มรูปอะค่ะ ที่ได้มาก็สวยมากๆเลยค่ะ คือได้เอาไปโชว์คือโชว์จริงๆนะคะ แขกที่มาในงานหนูยืนอยู่หน้างานตอนที่รอค่ะ คือทุกคนแบบเปิดดูเปิดดูหนูรู้สึกภูมิใจมากว่ารูปที่ได้มาที่เราถ่ายไปมีคนชื่นชมรูปเราเยอะมาก โดยเฉพาะชุดไทย เพราะว่าพรีเวดดิ้งหนูก็ถ่ายชุดไทยด้วยเหมือนกัน น้องๆพี่ๆหรือว่าคนคู่รักนะคะ ที่กำลังจะแต่งงาน ถ้าเกิดว่ายังคิดไม่ออกว่าจะไปที่ไหน ลองเดินมาที่นี่นะคะ แล้วคุณจะไม่ได้เดินออกไปร้านไหนอีกเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่โอเคสวยจริงๆค่ะ ค่ะ อูนะคะแต่งงานที่ประเทศไต้หวันโรงแรม อยู่เมืองคีหลงค่ะ ก็สามีคือตอนที่เราดูชุดเนี่ยเขาไม่ได้มาเองแต่ว่าวิดีโอคอลกัน แล้วก็ให้เขาดูแค่จากวิดีโอคอล ของสินค้าที่เขาเห็นหมายถึงว่าชุดที่เราจะเลือกอะค่ะ ก็คือบอกเขาว่าประมาณแนวแนวนี้นะอะไรเงี้ยเขาเห็นปุ๊บก็ว้าวเหมือนกันค่ะ ก็คือโอเค ตัดสินใจทั้งที่ตอนแรกคุยกันใน budget อาจจะ ไม่ใช่ตามที่เราคิด แต่ปรากฏว่าเขายอมนั่นหมายถึงว่าแสดงว่าเขาชอบจริงๆค่ะ แล้วก็วันที่ถ่ายพรีเวดดิ้งก็คือต้องมาดูชุดก่อนวันถ่ายพรีเวดดิ้งจริงก็พอเห็นชุดก็เนี่ยให้เขาเลือกค่ะว่าเราจะเอาชุดไหนถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าก็เลือกชุดที่สวยเหมือนกันก็คือคนละแบบกับวันจริง แต่ก็เป็นชุดที่เขาเลือกว่าสวยแล้วอะค่ะรูปทุกคนถามหมดเลยว่าถ่ายที่ไหน แม้กระทั่งคุณหมอแล้วกันคุณหมอที่ก่อนจะไปแต่งงานก็อาจจะนะผู้หญิงก็ไปทำสวยนิดนึงบอกคุณหมอว่า เนี่ยหนูกำลังจะไปแต่งงานนะคะ คุณหมอก็เลยถามว่า ไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่ไหนคะขอดูรูปหน่อยได้ไหมหนูก็เลยโชว์พอหนูบอกชื่อไปปุ๊บว่าฟินาเล่คุณหมอพูดคำเดียวเลยค่ะว่า ถ้ามาที่นี่แล้วจะไม่ผิดหวัง เพราะฉะนั้นแสดงว่าคุณหมอรู้จักที่นี่ดีค่ะ ก็คือคุณหมอชมว่าสวยมากๆ ก็คือพอหนูบอกว่าหนูถ่ายรูปที่นี่ปุ๊บเขารู้เลยว่า คือมีแต่คนรู้จักแล้วกันค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากๆเลยครับคุณโอขอบคุณมากครั
ขอบคุณมากนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ
บครับ
ถ้าสนใจก็มาฟินาเล่นะคะ
ขอบคุณครับ